คำนวณราคากลางงานก่อสร้างอาคารบนระบบออนไลน์ กรณีใช้หลักเกณฑ์งานก่อสร้างอาคารอย่างเดียว การคำนวณราคากลางบนระบบออนไลน์ จะต้องผ่านกระบวนการล็อกอินเข้าใช้งานระบบ โดยดูวิธีการเข้าใช้งานจากเมนูที่ สอง การเข้าใช้งานระบบ จากหน้าจอ การคำนวณราคากลาง ผู้ใช้สามารถเลือกโครงการที่ต้องการคำนวณดังนี้ คลิกเมนู คำนวณราคากลาง ระบบแสดงหน้าจอ รายการโครงการคำนวณราคากลาง คลิกเลือก ชื่อโครงการคำนวณราคากลางงานก่อสร้างอาคารที่ต้องการคำนวณราคากลาง ระบบแสดงหน้าจอ โครงการคำนวณราคากลางงานก่อสร้างอาคาร ซึ่งจะแสดงชื่อโครงการคำนวณราคากลางงานก่อสร้างอาคารที่ต้องการคำนวณราคากลาง เลือกประเภทโครงการเป็นอาคาร คลิกเลือกชื่อรายการพิจารณาที่แท็บ BOQ กรณีที่ หนึ่ง โครงการมีมากกว่า หนึ่ง รายการพิจารณา ระบบจะแสดงรายการพิจารณาทั้งหมดที่มีในโครงการนั้น ระบบแสดงหน้าจอ คำนวณราคากลางงานก่อสร้างอาคาร โดยจะแสดงชื่อรายการพิจารณาตามที่เลือกคำนวณราคากลาง จากหน้าจอ คำนวณราคากลางงานก่อสร้างอาคาร แสดงลำดับการคำนวณราคากลางดังนี้ รายละเอียดโครงการ สำหรับเพิ่มรายละเอียดโครงการ และนำเข้า BOQ Template Excel File BOQ สำหรับคำนวณค่างานวัสดุมวลรวม การบันทึกราคาวัสดุ และการบันทึกค่าแรง ครุภัณฑ์จัดซื้อ สำหรับเพิ่มข้อมูลครุภัณฑ์จัดซื้อ ถ้ามี ค่าใช้จ่ายพิเศษ และค่าใช้จ่ายอื่น ๆ ที่จำเป็นต้องมี สำหรับเพิ่มข้อมูลค่าใช้จ่ายพิเศษ ถ้ามี คำนวณราคากลาง สำหรับการคำนวณค่า Factor F และราคากลางงานก่อสร้าง ออกรายงาน สำหรับออกรายงานประกอบการคำนวณราคากลางงานก่อสร้างอาคาร ขั้นตอนที่ หนึ่ง บันทึกรายละเอียดโครงการ และนำเข้า BOQ Template Excel File การแสดงรายละเอียดโครงการมีรายละเอียดดังนี้ ประเภทโครงการ เลขที่โครงการ ชื่อโครงการ ชื่อรายการพิจารณา จังหวัด เขตฝนตก กรณีการคำนวณราคากลางงานก่อสร้างประเภทอาคาร ไม่มีเขตฝนชุก ยู เอ็น เอส พี เอส ซี ระบบแสดงหลักเกณฑ์การคำนวณราคากลางงานก่อสร้าง และระบุลักษณะโครงการโดยสังเขปดังนี้ ระบบแสดงหลักเกณฑ์งานก่อสร้างอาคาร ถูกเลือกไว้เพื่อใช้ในการคำนวณราคากลางงานก่อสร้าง โดยไม่สามารถแก้ไขการเลือกได้ เนื่องจากข้อมูลถูกส่งมาจากระบบจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ หรือ G-Procurement ระบุข้อมูล ลักษณะงาน โดยรายละเอียดที่ระบุจะถูกนำไปแสดงในรายงานแบบปปชหนึ่ง ช่องลักษณะงานโดยสังเขป ระบุข้อมูลราคาน้ำมัน สามารถระบุได้ดังนี้ ระบบแสดงราคาน้ำมันดีเซลหรือโซล่า ณ วันที่คำนวณราคากลาง โดยอ้างอิงจากเว็บไซต์ของปตท.กรณีของงานก่อสร้างอาคาร หากไม่ต้องการใช้ค่าน้ำมันดีเซลในการคำนวณ ให้ระบุค่าเป็น ศูนย์ ระบุวันที่ของราคาน้ำมัน ณ วันที่ เลือกเงื่อนไขการใช้ Factor F สามารถเลือกได้ดังนี้ เลือกเงื่อนไข เงินล่วงหน้าจ่าย กรณีมีการกำหนดเงื่อนไข ให้มีเงินจ่ายล่วงหน้า เลือกเงื่อนไข เงินประกันผลงานหัก กรณีมีการกำหนดเงื่อนไขให้มีเงินประกันผลงานหัก ระบบแสดงเงื่อนไข ดอกเบี้ยเงินกู้ ตามที่กรมบัญชีกลางแจ้งเวียนให้หน่วยงานของรัฐทราบและถือปฏิบัติ ระบบแสดงเงื่อนไข ค่าภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือ แวต ตามที่กรมบัญชีกลางแจ้งเวียนให้หน่วยงานของรัฐทราบและถือปฏิบัติ เลือกรูปแบบการนำเข้าข้อมูลจากแหล่งข้อมูลดังนี้ นำเข้า บี โอ คิว Excel นำเข้า บี โอ คิว มาตรฐาน หรือ Clone บี โอ คิว นำเข้า Excel AutoCAD ยกตัวอย่าง กรณีเลือกนำเข้า บี โอ คิว Excel สามารถนำเข้า บี โอ คิว Excel ไฟล์ได้ดังนี้ เลือกรูปแบบการนำเข้าข้อมูลเป็น นำเข้า บี โอ คิว Excel คลิกปุ่ม อัปโหลดไฟล์ Excel บี โอ คิว เลือกไฟล์ บี โอ คิว Excel ที่ถูกสร้างไว้ตามหัวข้อ การเพิ่มรายงานการก่อสร้างอาคารใน BOQ Template Excel ไฟล์ คลิกปุ่ม Open ระบบแสดงชื่อไฟล์ บี โอ คิว Excel ที่เลือก เลือกประเภทแบบก่อสร้าง แบบทั่วไป คือแบบก่อสร้างที่ถูกสร้างขึ้นเฉพาะกรณี แบบมาตรฐาน คือแบบก่อสร้างที่ส่วนราชการกำหนดไว้เพื่อใช้งานเป็นมาตรฐาน ระบุหมายเลขแบบก่อสร้าง ระบุราคาผู้ออกแบบ คลิกปุ่ม ถัดไป เพื่อโหลดข้อมูลจาก บี โอ คิว Excel ไฟล์เข้าสู่ระบบ ระบบแสดงข้อความแจ้งเตือน ระบบจะทำการล้างข้อมูลเดิมที่มีอยู่ ต้องการทำรายการต่อใช่หรือไม่ ให้คลิกปุ่ม ตกลง ระบบแสดงข้อความแจ้ง สำเร็จ บันทึกข้อมูลรายละเอียดโครงการเรียบร้อย เป็นการสิ้นสุดการบันทึกรายละเอียดโครงการและนำเข้า BOQ Template Excel ไฟล์ ผู้ใช้สามารถศึกษาขั้นตอนต่อไปได้จากเมนู ขั้นตอนที่ สอง บันทึกค่างานต้นทุน